โอ้สู้แสงแดดดีเนี่ยเป็น เอช ดี อาร์ ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เฮ้ย มี หกสิบ เฟรมเหรอ
Vivo.
สวัสดีเพื่อนชาว stepgeek ด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กับ vivo Y ห้าสิบ คุณผู้ชม ตัวนี้น่าสนใจมาก แม้ว่า CPU นั้นอาจจะไม่ได้แรงสุดโลกขนาดนั้น แต่องค์ประกอบอื่นๆ เราว่ารุ่นนี้ ขายดีแน่นอนคุณผู้ชม เราจะไปแกะกล่องมาพร้อมกันคุณผู้ชม ตัวนี้ให้ ROM มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และ RAM แปด กิก ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว อิทรอมา สำหรับแบรนด์ vivo ปีนี้ทำ Product ออกมาเนี่ยนดุดเช็คจากยอดวิวบนช่องของนดุดเองเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าถือว่าใช้ได้เลยนะ คนให้ความสนใจเยอะ แล้วก็มาดูเหมือนจะได้รับการยอมรับสูงมากเลยสำหรับสินค้าปีนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องมาพร้อมกันคุณผู้ชมนดุดนี่แค่อันนี้เมื่อกี้แกะไว้นิดนึงจะได้ไม่ต้องมากรีดนดุดไม่อยากเอาของมีคมออกวิดีโอโอ้โหต้องขนาดนั้นเลยเหรอเออเรารู้สึกยังไงไม่รู้อะเออช่างมันเถอะนะเอาว่าไม่เอาไม่เอาออกก็โอเคกว่าโอเคมาดูกันคุณผู้ชมว่าในกล่องเขามีอะไรมาให้กับเราบ้างนะ
A few moments later.
คือ เหลือกาวอยู่นิดนึงก็ก็เปิดไม่ได้คุณผู้ชมต้องออกให้หมดโอ้โหอะไรมันจะเหนียวหนึบปานนี้เนาะเอาละมาเรียบร้อย ทะเดน มาแล้วจ้าสำหรับ vivo ตัวนี้นะคะคุณผู้ชมสเปคเนี่ยน่าสนใจเลยทีเดียวนะวันนี้นดุดยังไม่ทราบราคานะในวันที่นดุดแกะกล่องอยู่ที่ว่าถ้าราคาเปิดมาได้น่าสนใจจริงๆเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งตัวที่ขายได้ค่อนข้างดีแบตเยอะความจุเยอะความเร็วใช้ได้นะมาดูกันตัวเครื่องของรุ่นนี้คุณผู้ชมด้านในมีเคสให้กับเราเนาะกำมันจะขาดก่อนไหมเนี่ยอ่ะเฮ้ยนดุดได้สีอะไรมาคุณผู้ชม อันแทนสีที่ดูได้มาคือสีอะไรอะน้ำเงินปะเฮ้ยสวยสวยสวยทำไมไม่แกะดีก่อนจึงโอ้ โอ้ my god สวยไหมคุณผู้ชมดูสีสันสีคุณ โอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้เนี่ยคุณผู้ชมโหแล้วเวลาแบบมันกระทบเนี่ยอันนี้เป็นม่วงๆใช่ไหมก็มีไล่ๆโหเอาฝั่งนี้จะได้เห็นชัดๆโอ้โหคุณผู้ชมดู อะไรมันจะสวยขนาดนี้นะดูตัวเครื่องอื่นๆก่อนอ่ะมีหัวชาร์จให้กับเราคุณผู้ชมอันนี้แอบเสียดายนิดนึงนะคุณผู้ชมหัวชาร์จเขาเป็นห้าโวลต์สองแอมป์อ่ะก็คือสิบวัตต์แล้วก็ไม่มีหูฟังมาให้ด้วยโอ้แสดงว่ารุ่นนี้น่าจะเปิดมาราคาไม่แพงสักเท่าไหร่นะเนี่ยเออน่าจะราคาดีเลยแล้วก็มีสาย ยู เอส บี Type C ให้เราเนี่ยหนึ่งอันเออเฮ้ยแบบนี้ราคาน่าจะไม่แพงมากอ่ะนะดูว่านะมีเคสให้อย่างนี้ด้วยโอเคเอาอยู่ข้างในนี่นะก็มีเข็มจิ้มซิมแล้วก็คู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำด้วยนะจ๊ะโอเคคราวนี้เรามาดูตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าเนาะเปิดกันเลยเอาล่ะคุณจะเปิดมาเรียบร้อยเนาะ Funtouch โอ เอส ขอต้อนรับโอเคไปไปลุยกันมีภาษาไทยนะแล้วก็มีภาษาเพื่อนบ้านของเราด้วยครบหมดอังกฤษแล้วก็ทาง สเปนอะไรอย่างนี้น่าจะมีนะเมื่อกี้แบบๆดูก็อ่านไม่ค่อยจะออกซะด้วยสิอ่ะเริ่มต้นอันนี้ผ่านและรองรับ Wi-Fi ตัวของ ห้า กิกะเฮิรตซ์ อันนี้ดูเป็นพื้นฐานของมือถือในปัจจุบันแล้วนะคะคุณผู้ชม ถ้าเกิน สี่พัน บาทขึ้นมาเนี่ยยังไงก็ต้องมี Wi-Fi ห้า ไม่มีเนี่ยถือว่าผิดมากๆนะแล้วดูคิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับอันนี้ขออนุญาตพูดเผื่อคนที่อาจจะไม่ค่อยได้แบบรู้เรื่อง ไอ ที เยอะเนาะสำหรับตัวของ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ นั้นจะทำให้เราสามารถรับสัญญาณของอินเทอร์เน็ตเนี่ยได้แรงกว่า Wi-Fi ทั่วไปนะที่เป็นแบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แต่ว่า Wi-Fi ห้า เนี่ยมันจะทะลุทะลวงไม่ค่อยได้ ต้องรับใกล้ๆ แล้วความเข้มข้นของการรับสัญญาณมันก็จะดีมาก คราวนี้เราก็จะใช้อินเทอร์เน็ตได้เร็วขึ้น แต่ว่าระยะจะสั้นลง มันทะลุทะลวงได้น้อยกว่า แล้วก็ส่งระยะได้ที่สั้นกว่านั่นเองนะ มี Google นะให้เราใช้งานปกตินะจ๊ะบัญชี vivo อ่ะข้ามขั้นตอนนี้อ่ะด้านหลังมีสแกนลายนิ้วมือเนาะเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนก็แล้วกัน ก็มีสลับตัวเปลี่ยนเครื่องผู้ชมเป็น Easy Share ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่ามาเป็นเครื่องใหม่นะเพียงแค่เราโหลดแอปพลิเคชัน Easy Share จากตัวเก่ามาแล้วก็สามารถย้ายข้อมูลมาได้ ซึ่งมันก็จะได้มาหมดทุกอย่างเลยคุณผู้ชมทั้งพวกชื่อของเรารูปภาพแอปพลิเคชันข้อความ แต่ว่าเราจะต้องมาล็อกอินใหม่ทั้งหมดนะไม่งั้นมันก็จะไม่ปลอดภัยใช่ไหมคราวนี้สิ่งที่จะเป็นสำหรับโทรศัพท์เครื่องใหม่เออมีอันนี้เป็น SHAREit อันนี้นดุดไม่แนะนำให้โหลดนะเพราะว่าโฆษณาเยอะมากถึงจะต้องไปปิดมันก็ตามแต่นดุดแบบว่าไม่ชอบเลยอ่ะไม่อยากลงไม่เป็นไรกดข้ามอ่ะเผื่อใครซื้อมาใช้ไม่เป็นขอแสดงความยินดีด้วยมาแล้วเอาละคุณผู้ชมตอนนี้ตัวเครื่องมาเรียบร้อยคุณผู้ชมเริ่มต้นจากการออกแบบคุณผู้ชมตัวเครื่องของเรารุ่นนี้ออกแบบมาคุณผู้ชมมีจอที่เจาะรูแบบนี้เราเรียกเขาว่า Ultra O Screen นั่นเองนะขนาดจอของเขาคือ หกจุดห้าสาม นิ้ว ความละเอียดแบบ Full เอช ดี นะคุณผู้ชมและเป็นจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะไม่ได้เป็นจอแบบ Super AMOLED แต่อย่างใดตัว Touch Screen นะถือว่าโอเคใช้งานได้ค่อนข้างดีนะอาจจะมีฝืดๆไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองแต่อย่าไปซีเรียสมากอ่าโอเคคุณผู้ชมมาพร้อมกับ Android นะเวอร์ชันสิบ นั่นเองนะแล้วก็มาพร้อมกับ FunTouch โอ เอส สิบ เช่นกันซึ่งแน่นอนว่าพอเป็นเวอร์ชันสิบ ปุ๊บเนี่ยเราจะไม่สามารถลากเจ้าแถบนั้นเนี่ยจากข้างล่างมาได้แล้วนะเราจะต้องลากจากด้านบนเท่านั้นซึ่งหลายๆคนก็คิดถึงตัวด้านล่างเพราะว่าถือว่าค่อนข้างโดดเด่นมากนะในมือถือ vivo และตัวนี้นะคะคุณผู้ชมนอกจากที่จะเป็น Android เวอร์ชันสิบ แล้วเนี่ยแล้วก็ FunTouch โอ เอส เวอร์ชันใหม่แล้วเนี่ยตัว ROM ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกแล้วก็ RAM เนี่ยให้มาถึง แปด กิกสำหรับกล้องนะคะคุณผู้ชมด้านหลังเนี่ยก็มีทั้งหมด สี่ ตัวประกอบไปด้วยกล้องหลัก สิบสาม ล้านพิกเซลนะกล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลคุณผู้ชมกล้อง macro สอง ล้านพิกเซลแล้วก็กล้องวัดตื้นลึกอีก สอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าที่อยู่ตรงจอของเราเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนั่นเองเรามาดูฟังก์ชันกล้องหน่อยดีกว่าว่าตัวนี้มีอะไรให้เราเล่นบ้างนะคุณผู้ชมตัวนี้มีการถ่ายภาพนะคุณผู้ชมยังเปลี่ยนเลนส์จากตรงนี้เหมือนเดิมนะมุมมองกว้างพิเศษก็คือ Ultra Wide เปลี่ยนจากตรงนี้นะใครที่หาไม่เจอโอ้สู้แสงแดดดีเนี่ยเป็น เอช ดี อาร์ ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวมีโหมด bokeh นะคุณผู้ชมแล้วก็มี super macro อ่าตัวนี้จะอยู่ที่ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนะเดี๋ยวเราจะลองถ่ายดูสักหน่อยละกันเนาะสำหรับ super macro ตัวนี้ อ่ะแต่ด้วยความละเอียดของมันนะคะคุณผู้ชมที่มันมีแค่สองล้านพิกเซลเนี่ยนดุดก็มองว่ามันก็ไม่ได้ชัดกริบอะไรทั้งนั้นเป็นลูกเล่นมากกว่านะคนส่วนใหญ่น่าจะไม่ค่อยได้ใช้เพราะนดุดแนะนำแล้วว่าให้ซูมเข้าไปดีกว่า มีโหมด Portrait ภาพคนอ่ามีโหมดกลางคืนโอเควิดีโอตัวนี้ CPU ของเขาเนี่ยเป็น Snapdragon หกหกห้า นะคะคุณผู้ชมดังนั้นนดุดเดาได้เลยว่า frame rate ของเขาเนี่ยเฮ้ยมีหกสิบเฟรมเหรอเออนี่อ่ะแต่ก็คิดไว้ประมาณนี้แหละ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมทำได้นะใน Snapdragon หกหกห้า แล้วก็ตัว โฟร์ เค เนี่ยจะอัดได้ที่ สามสิบ เฟรมนั่นเองอืมเห็นไหมเดี๋ยวนี้มือถือที่มันเกิน สี่พัน ห้าพัน ขึ้นมาเนี่ยต้องมี Full เอช ดี หกสิบ เฟรมเป็นอย่างน้อย โฟร์ เค ต้องมีเป็นอย่างน้อยนะไม่งั้นถือว่าผิดพลาดมากๆเลยทีเดียว นอกจากนั้นนะจ๊ะก็ยังมี เอ ไอ ระบุฉากด้วยเขาเรียกว่า Super Wide Angle Quad Camera คุณผู้ชมแล้วแต่ดูไอตัวเลนส์ Ultra Wide ของเขาเมื่อกี้เนี่ยเราว่าภาพแอบสวยเดี๋ยวนุ้ขออนุญาตลองถ่ายดูหน่อยลองถ่ายไหมคุณผู้ชมได้ดูกันแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะเอ้ยเราว่าคุณภาพใช้ได้อยู่นะดีเลยแหละไม่ใช่ได้ละสีสันโอเคสวยงามเลยทีเดียวสำหรับกล้องของ Ultra Wide นะจริงๆ vivo ก็เก่งเรื่องกล้องอยู่แล้วคุณผู้ชมอันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะคราวนี้เราก็มาดูในส่วนอื่นๆอีกแล้วกันเนาะว่าเขามีอะไรให้เราเล่นอีกในส่วนเพิ่มเติมมี Live Photo มี Slow Motion เห็นไหมโหมดมืออาชีพเซลฟี่ เอ อาร์ พวกนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานที่ต้องมีทั้งหมดแล้วอันนี้เขาก็ใส่มาให้เราเรียบร้อยนะนอกจากนั้นอีกหนึ่งจุดขายนะคุณผู้ชมรุ่นนี้เนี่ยแบตเตอรี่ใหญ่ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยโอ้โหนะนั้น CPU เนี่ยถือว่าแรงใช้ได้แบตเยอะ ROM ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แรม แปด กล้องค่อนข้างโอเคแบบนี้เนี่ยเรามองว่าน่าสนใจดีนะอ่ะเดี๋ยวขอดูกล้องหน้าหน่อยละกันเนาะสำหรับกล้องหน้านั้นก็สวยงามตามแบบของ vivo เดี๋ยวนุ้ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยละกันเนาะตอนนี้ก็ถ่ายรูปมาคุณผู้ชมเรียบร้อย <laughs> คุณผู้ชมดูดู skin tone ของเขาสีสันเป็นไงบ้างดีเยี่ยมเลยเห็นไหมโอเคเลยอะสีสันดูรายละเอียดของเสื้อผ้าต่างๆ <laughs> กล้องดีจังเลยอ่ะเนี่ยเขาแต่งหน้าได้ไหมนี่ เอ ไอ Makeup แต่งหน้าดูหน่อยเออเอาใบหน้าสวยอันนี้ปรับแต่งแยกต่างหากแล้วดูอยากได้แบบว่าใส่สีสันหน่อยอันนี้เออเฮ้ยนี่นัวๆสวยมากเลยอ่ะ อันนี้แบบ อันนี้เป็นภาพแบบฟิล์มภาพยนตร์คุณผู้ชมสวยจังเลยอันนี้ดูบันทึกไว้ให้โอ้ยสวยจังเลยอันนี้อันนี้ดีมากเลยคุณผู้ชมเป็นฟิล์มแบบภาพยนตร์อ่ะเดี๋ยวดูขึ้นภาพให้ดูแล้วกันเออน่ารักชอบนะแก้ไขอย่างอื่นดูมี mosaic doodle ปรับภาพปรับแต่งสภาพแวดล้อมปรับปรุงเน้นรายละเอียดหน่อยโอเคก็ทำได้นะโอเคตรงนี้เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเลยคุณผู้ชมแล้วก็อย่าลืมฟิลเตอร์ยอดฮิตของ vivo ที่แนะนำคือคำว่าอาหารและอร่อยนั่นเอง save กันอันนี้เดี๋ยวคุณจะให้คุณผู้ชมได้ดูกันหนึ่งเฮ้ยสวยมากเลยอ่ะเอาเอาการแต่งหน้าแบบภาพยนตร์มารวมกับฟิลเตอร์แบบอาหารอร่อยที่ดูชอบเชียร์ vivo เอ้ยสวยอ่ะดีมากอ้า โอ้เดี๋ยวขึ้นภาพคุณผู้ชมได้ดูนะทั้งสามภาพเลยเออสวยมากๆเลยคุณผู้ชมเจ๋งเจ๋งเจ๋งมาดูในส่วนอื่นว่าเขามีอะไรมาให้เราเล่นอีกนะคุณผู้ชมมีโหมดหน้าจอแยกสองหน้าจอเนาะมี dark mode ถนอมสายตาประหยัดพลังงานขั้นสูงเร่งความเร็ว Hotspot Wi-Fi บันทึกหน้าจอก็มีเหมือนกันเอ่อแบ่ง Hotspot Wi-Fi ของเรานั้นน่าจะได้แค่แบบส สองจุดสี่ นะ น่าจะทำแบบตัวของ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ไม่ได้นะจ๊ะ เท่าที่ดูนะ เอ๊ะ ได้เปล่า อ่า ได้ คุณผู้ชมนี่ Wi-Fi Hotspot ปล่อยแบบ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ได้ด้วยเฮ้ยเจ๋งจริงๆเลย โอ้ ตัวนี้น่าสนใจคุณผู้ชม คือถ้าเป็นมือถือไลฟ์สไตล์เนี่ย ตอนนี้นดุดมองว่าน่าสนใจมาก ทั้งตัวกล้องถ่ายภาพที่ค่อนข้างดีมากเลยหน้าหลังนะ แล้วก็วิดีโอก็ดีมาก จอภาพเนี่ย แม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวของ Super AMOLED ก็ตามแต่เนี่ย แต่นดุดว่าสีสันของเขาเนี่ยโอเคเลยทีเดียวนะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองสีสันจอรอบสุดท้าย ตอนนี้นดุดถ่ายก็อยู่ตรงแดดนะ ซึ่งโอเคมันอาจจะไม่ได้แรงมาก แต่ก็ก็ถือว่ามีแดดอ่ะ ก็ยังมองเห็นชัดเจนอยู่ ตอนนี้เราอยู่กับหมีขาว polar bear คุณผู้ชม โอ้สวยจังเลยอ่ะ น่ารัก แล้วคือจอจอละมุนมากเลยคุณผู้ชม คือใช้ได้เลย โอเคสีมันสู้ Super AMOLED ไม่ได้แน่ๆ แต่ว่าเครื่องนี้สีสันไม่แย่แน่นอน ดูยังไงก็สีไม่แย่นะ ถือว่าสีเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะ นวลตาดีสวยดีเลยแหละ อืมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองปรับความละเอียดสูงสุดกัน ก็คือได้สูงสุดเนี่ยคือ Full เอช ดี นะ อันนี้จะมีติ่งอยู่นิดหน่อยคุณผู้ชมอยู่ตรงมุมนี้ ก็ตอนนี้กลายเป็นแบบ Full เอช ดี เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม โอ้สีสันดีนะ ใช้ได้เลยแหละ โดยรวมตัวนี้เนี่ยเนื่องจากวัสดุยังไม่ทราบราคานะ ยังไม่ทราบราคา แต่ที่ลองเล่นดูตอนนี้เนี่ยคือชอบมากๆไม่ว่าเป็นเรื่องของจอภาพต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสเปคที่ให้มาโอเคเลย ก็ถาดซิมก็ให้มาแบบ Triple Slot ด้วยนะสองซิมหนึ่งเมม เฮ้ย ตัวนี้น่าจะขายดีมากเลยเนี่ยคุณผู้ชม เพราะดูจากทรงแล้วเนี่ยมันค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะ เรื่องเล่นเกม Snapdragon หกหกห้า ก็ไม่ได้แย่นะคุณผู้ชมค่อนข้างโอเคด้วย นะ
But the biggest threat to these cubs
ลำโพงโอเคเลยนะ
because while she can take on one wolf no problem, the problem is the wolf. Jaw chomper.
โอเคลำโพงสีใช้ได้คุณผู้ชมแต่ไม่ถึงขนาดว่าดังที่สุดแต่ว่า
If he can just get to the water, that wolf is not going to follow him.
ใช้ได้เลย อะ โอเค คุณผู้ชมและนี่คือ vivo Y ห้าสิบ นั่นเอง เฮ้ย ชอบ อันนี้ชอบ ชอบก็คือชอบ ไม่ชอบก็จะบอกว่าไม่ชอบ แต่เรามองว่าแบตที่เยอะ ROM แรมที่เยอะ แล้วก็ตัว CPU ที่แรงใช้ได้ จอค่อนข้างสวยแบบนี้เนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่น่าจะตอบโจทย์คนทั่วๆไปแทบจะหมดเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว ถ้าจะขาดสักอย่างหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าขาดไปก็น่าจะเป็นตัวชาร์จเร็ว ตรงนี้น่าจะมีมาให้ เท่านั้นเองนะ ยู เอส บี ก็เป็นแบบ Type C หมดแล้วนะคุณผู้ชมนะขาดแค่ชาร์จเร็วอย่างเดียวเท่านั้นเองที่น่าจะมีมานอกนั้นเรามองว่านี่คือมือถือที่น่าจะขายดีมากๆเลยแหละคุณผู้ชมสำหรับวันนี้รายการของเราก็ต้องล่ำลาไปแล้วนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็กดติดตามให้กับเราด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆแบบนี้ก่อนใครจากรายการ Step Geek เราเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้วเด้อ